นิยายเรื่อง ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back เขียนโดย กาย สุวรรณโรจน์ แอน ลิตาพี
ตอนที่ ยี่สิบสี่ แสนไกล การเดินทางที่ไกลแสนไกล ไม่มีใครรับรู้เลยว่ามันดีขนาดไหน หรือว่ามันแย่ขนาดไหน เพราะคนเหล่านั้นที่เคยไป ไม่เคยมีใครกลับมาเล่าให้เราฟัง ว่ากันว่าคนที่ตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ หรือไปรับกรรมที่เขาก่อ แต่ผมกลับไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะคนที่ตายไปแล้วจะเดินทางไปที่หัวใจของใครบางคน และมีชีวิตอยู่ต่อไปในความทรงจำของคนคนนั้น เวลาล่วงเลยไปหลายวันแล้ว นับตั้งแต่โตแตรหยุดไปถามหาวิกเตอร์ที่โรงแรม ไม่ใช่เพราะเลิกหวัง แต่เพราะเขาเริ่มกลัว กลัวว่ายิ่งถามหา ยิ่งทำให้ตัวเองเจ็บ กลัวว่าถ้ายังคงทำแบบนั้นอยู่ วันหนึ่งพนักงานอาจจะมองกันด้วยสายตาสงสาร และเขากลัวว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เขาต้องยอมรับว่าวิกเตอร์ไม่เคยคิดถึงกันเลยด้วยซ้ำ โตแตรนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน เสียงลมหายใจของเขาสม่ำเสมอ สายตาว่างเปล่าไร้จุดโฟกัส แต่ภายในสมองกลับเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ช่วงนี้เขาไม่ได้ขี่รถเล่นไปเรื่อยเหมือนเมื่อก่อน ไม่ได้เดินทางไปไหนไกลๆ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เขาทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิม ช่วยแม่จำเนียรทำงาน หยิบจับของไปวางตรงนั้นตรงนี้ คอยรับส่งของให้โรงไม้ของหนานไกล แต่ไม่ว่าจะทำอะไร ใจของเขาก็ไม่เคยอยู่กับปัจจุบันได้เลย ทุกอย่างรอบตัวมันเงียบไปหมด แม้แต่เสียงนกที่เกาะตามสายไฟในช่วงเย็น แม้แต่เสียงพี่แม่ที่ปกติชอบบ่นเรื่องโน้นเรื่องนี้ เวลามาคุยเล่นกับแม่ มันก็ดูเหมือนจะไกลหูออกไปเรื่อยๆ และในความเงียบนั้น โตนแตรรู้ดีว่ามันคือช่องว่างที่ถูกความโหยหากัดกิน จนเว้าแหว่งไปจากชีวิตของเขา ช่องว่างที่เคยมีใครบางคนเติมเต็ม ช่องว่างที่เกิดขึ้นในตอนที่เขายืนมองรถคันนั้นจากไป วันนี้เป็นอีกวันที่โตแตรลงมานั่งอยู่หน้าบ้าน เขาใช้แขนทั้งสองข้างกอดเข่าพลางทอดสายตามองออกไปยังลานหน้าบ้านอย่างคนเหม่อลอย อากาศวันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ทำให้ใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงแผ่วเบา แต่สำหรับเขาทุกอย่างรอบตัวยังคงเงียบงัน ไร้ชีวิตชีวา กี่วันแล้วนะที่ไม่ได้ไปที่โรงแรม ไม่ได้ถามหาข้อความที่ไม่มีอยู่จริง ไม่ได้จริงจังกับการค้นหาข้อมูลในโทรศัพท์ แต่ก็ใช่ว่าจะลืม ในทางกลับกัน โตนแตรยิ่งกำลังจมอยู่กับมันมากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะพอไม่ทำอะไร มันก็ยิ่งทำให้ความคิดถึงกัดกินหัวใจให้แหว่งเว้าขึ้นไวกว่าเดิม โตนแตรไถหน้าจอโทรศัพท์ไปเรื่อยเปื่อยอย่างไม่มีจุดหมาย เขาไม่ได้ตั้งใจจะหาอะไรดูเป็นพิเศษ เลิกคิดที่จะหาคนที่เหมือนตั้งใจหายไปจากชีวิตมาสักพักแล้ว เขาแค่จะปล่อยให้สายตาจับจ้องไปบนหน้าฟีดที่เลื่อนผ่านไปอย่างว่างเปล่า หากมีอะไรน่าสนใจพอก็จะหยุดดู แต่ถ้าไม่ก็เลื่อนผ่านไป แต่แล้ว ปลายนิ้วของเขาก็ต้องหยุดค้างในทันทีที่ชื่อของบล็อกเกอร์คนหนึ่งปรากฏขึ้นบนหน้าจอ Journey of Victor ในช่วงวินาทีนั้น หัวใจของโตนแตรกระตุกวูบ เขาขมวดคิ้ว มองชื่อบัญชีที่ถูกโปรโมทผ่านแอปพลิเคชัน ดวงตากลมเบิกโตกว้าง จ้องมองไอคอนโปรไฟล์สีทึมคุ้นตานั้นค้าง มันเป็นภาพวิวมุมกว้างของทิวเขาไกลๆ ซึ่งเขาเคยเห็นมันมาจากโปสเตอร์ที่เจ้าของชื่อเดียวกันกับ account เคยให้ดู และเมื่อลองกดเข้าไปที่หน้าเพจ ก็พบว่าเป็นบล็อกการเดินทางที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายจากสถานที่ต่างๆ พร้อมคำบรรยายที่สั้น กระชับ และเรียบง่าย นิ้วโป้งของเขาสั่นเล็กน้อย ขณะที่เลื่อนลงไปอ่าน โพสต์สุดท้าย โตแตรนิ่งค้าง มันเป็นรูปถ่ายของตัวเอง ภาพแผ่นหลังของเขาที่กำลังยืนอยู่ริมหน้าผา ในเช้าวันที่พวกเราไปนอนแคมป์ด้วยกัน แสงอาทิตย์ยามเช้า ทาบทอลงบนลำตัวของเขา กลางสายหมอกที่บางเบา ราวกับว่ากำลังจะถูกกลืนหายไปในความเงียบสงบของธรรมชาติ ใต้ภาพไม่มีแคปชั่น ไม่มีคำบรรยายใดๆ โตนแตรกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ดวงตาหม่นแสง จับจ้องภาพนั้นนิ่งค้างอยู่นาน นานจนหัวใจที่หน่วงหายกลับมาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่มันหมายความว่ายังไง ทำไมวิกเตอร์ถึงโพสต์ภาพแบบนี้เป็นภาพสุดท้าย ทำไมไม่มีข้อความอะไรเลย หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณบางอย่าง ไม่หรอก มือของโตนแตรกระชับโทรศัพท์แน่น เขากดเข้าไปในช่องแชทของเจ้าของบล็อกนี้ นิ้วโป้งลอยค้างอยู่เหนือปุ่มกด ส่งข้อความ เขาควรส่งไปไหม ควรใช่ไหม แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ โตนแตร เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด เมื่อถกเถียงกับตัวเองจนได้คำตอบแล้ว ก่อนจะตัดสินใจกดพิมพ์ Hey it's me ที เค Do you remember? Hey นี่ฉันเอง ที เค คุณจำได้ไหม เขามองข้อความที่พิมพ์ไว้ตรวจความถูกต้องอีกสองสามครั้ง ก่อนจะตัดสินใจกดส่งออกไป ติ้ง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นเมื่อข้อความถูกส่งไปยังอีกฟากของโลก โตนแตรจ้องมันอยู่นานสายตาจับจ้องไปที่จุดสามจุดที่แสดงสถานะต่อว่าอีกฝ่ายกำลังพิมพ์ แต่แล้ว มันก็หายไป เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีข้อความตอบกลับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เวลาผ่านไปเป็นนาทีสิบนาที ยี่สิบนาที สามสิบนาที จนกระทั่งชั่วโมงก็ไร้วี่แววที่คนปลายทางจะตอบกลับมา และสุดท้ายโตนแตรยอมแพ้เขาค่อยๆวางโทรศัพท์ลงกับพื้นไม้ข้างตัวปล่อยให้หน้าจอแสดงข้อความสุดท้ายที่ไร้การตอบรับ เหลือแค่ความเงียบงันที่ว่างเปล่า เหมือนความหวังที่เพิ่งถูกลมพัดเข้ามาถูกลมอีกละลอกพัดปลิวไปต่อหน้าต่อตาในขณะที่กำลังเอื้อมมือคว้า โตน เสียงทุ้มต่ำที่คุ้นเคยดังขึ้นจากรั้วบ้าน โตนแตรสะดุ้งเล็กน้อยเขากระพริบตาถี่เพื่อไล่ความเผาร้อนรอบดวงตาก่อนหันไปมองจึงเห็นว่าเป็นหนานไกลซึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับถุงขนมในมือ อ่ะพี่ซื้อขนมมาฝาก หนานไกลเดินมานั่งลงข้างๆแล้วยื่นถุงขนมมาให้ โตนแตรรับมาไว้ในมือแต่มือของเขาไม่มีแรงแม้แต่จะเปิดออก ขอบคุณครับ คำตอบที่ไร้ชีวิตชีวาทำให้หนานไกลต้องหลีตามอง โตนแตรเป็นแบบนี้มาร่วมสองเดือนแล้ว ถึงแม้จะพยายามใช้ชีวิตปกติแต่หนานไกลมองออกว่าน้องกำลังฝืนทำ ไปขี่รถเล่นกันไหม โตนแตรเงยหน้าขึ้นมองหนานไกล อีกฝ่ายยังคงมีสีหน้าสบายๆไม่ได้เร่งรัดอะไร วันนี้ไม่อยากไปไหน งั้นให้พี่นั่งเล่นเป็นเพื่อนไหม หนานไกลยกคิ้วขึ้น ก็จะเอนตัวไปพิงเสาบ้านพูดเหมือนไม่ใส่ใจ แต่สายตาของเขากลับจับจ้องอยู่ที่คนข้างๆไม่ห่วง โตนแตรไม่ตอบ ได้แต่เบือนสายตาหนีไปทางอื่น หนานไกลมองท่าทีของโตนแตรแล้วถอนหายใจเบาๆ <sighs> จะให้พี่พูดยังไงดีล่ะโตนถ้ายังอยู่แบบนี้ต่อไปจะยิ่งแย่นะ น้องรู้ ถ้ารู้ก็ลุกขึ้นมาแล้วไปกับพี่เถอะ ไปไหน ไม่รู้เหมือนกันแต่ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้ หนานไกลว่าพลางยกยิ้มบางๆชีวิตมันกว้างกว่าแค่ตรงที่เรานั่งอยู่นะโตนแตร คำพูดนั้นทำให้โตนแตรนิ่งไปครู่หนึ่ง เขามองหน้าหนานไกลก็จะเป็นฝ่ายถอนหายใจออกมาบ้าง เขาเหนื่อยเหนื่อยจนไม่อยากขยับเขยื้อนตัวลุกไปไหน แม้จะรู้ดีว่าทุกคนรอบตัวห่วงใยกันมากขนาดไหนแต่เขาก็พยายามแล้ว พยายามที่จะกลับไปเป็นโตแตรคนที่สดใสตามเดิม เพียงแต่มันยาก ยากที่จะลืมความเจ็บช้ำที่ได้รับจากรักครั้งแรก รักที่ไม่มีวันสมหวังตั้งแต่เริ่ม โตแตรวกคิดกลับไปถึงเมื่อวันก่อนที่แม่เดินเข้ามาหาเขา น้ำเสียงที่เธอใช้คำพูดที่เธอเอ่ยเต็มไปด้วยความห่วงใย แม่จำเนียนแอบยืนมองลูกชายอยู่จากหลังเสา เธอเฝ้าสังเกตโตนแตรมาหลายเดือนแล้วรับรู้ได้ถึงน้ำหนักของความเงียบที่กดทับลูกของเธอเอาไว้ แม้โตนแตรจะพยายามใช้ชีวิตปกติ พยายามยิ้มพยายามหัวเราะ แต่ในฐานะคนเป็นแม่เธอรู้ดีว่าลูกของเธอยังไม่สามารถก้าวข้ามความรู้สึกนี้ไปได้จริงๆโตนแตรไม่ใช่เด็กที่ร้องไห้ง่ายๆตั้งแต่เล็กจนโตเขาเป็นเด็กที่เข้มแข็งอดทนและไม่ค่อยเอ่ยปากบอกใครแม้ตัวเองกำลังเจ็บปวด แต่นั่นแหละ คนที่เก็บทุกอย่างไว้คนเดียวก็มักจะเจ็บปวดที่สุดเสมอ แม่จำเนียนตัดสินใจเดินเข้ามาหาเงียบๆก็จะยื่นมือไปลูบผมลูกชายที่นั่งก้มหน้าอยู่ โตนแต่สะดุ้งเล็กน้อยก็จะเงยหน้าขึ้นมองแม่ที่ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน โตน น้ำเสียงของเธออบอุ่นและอ่อนหวานเหมือนทุกครั้งที่ปลอบโยนกันในวัยเด็ก แม้ปกติแม่จะเหมือนเป็นคนดุแต่โตนแต่รู้เสมอว่าเธอรักและใจดีกับเขามากกว่าใครในโลก บ่ต้องฝืนตัวเองเน้อ ถ้าร้องไห้ออกมาได้ก็ร้องไปเลยไม่มีใครว่าหรอกลูก แค่คำพูดสั้นๆแต่ก็ทำให้ลมหายใจของโตนแตรสะดุด ความอ่อนแอที่พยายามกดเก็บไว้เหมือนจะพังทลายลงมาในพริบตา น้อง น้องพยายามแล้วแม่ เขาเอ่ยออกมาเสียงแผ่ว พยายามกลืนก้อนแข็งๆที่จุกอยู่ในลำคอ พยายามร้องแต่ก็ร้องไม่ออกพยายามจะทำตัวเองให้ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้เลยแม่มันยากมันทำไม่ได้เลย แม่จำเนียนไม่ได้พูดอะไร เธอเพียงแค่ขยับเข้าไปโอบลูกชาย ลูบหลังเขาแผ่วเบาอย่างที่เคยทำเหมือนเมื่อตอนเจ้าตัวยังเด็ก ความเสียใจของลูกส่งตรงมาที่หัวใจแม่ เธอเองก็เจ็บปวดไม่แพ้กันเลยสักนิด ความรักมันเป็นอย่างนี้แหละลูก แม่จำเนียนพูดเสียงแผ่ว มันบ่ได้ง่ายมันบ่ได้สวยงามเสมอไป แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องก้าวผ่านมันไปได้ลูก บางครั้งเฮาต้องยอมรับว่าบางคนเข้ามาในชีวิตเฮาเพื่อเป็นความทรงจำดีๆเท่านั้น โตนแตรกำเสื้อของวิกเตอร์ที่ยังคงถือไว้แน่นขึ้น น้ำตาที่เขากลั้นไว้มาหลายวันหลายเดือนเริ่มไหลลงมาเงียบๆอย่างที่เขาไม่อาจห้ามได้อีกต่อไป แต่ไม่เป็นอะไรหรอก มืออุ่นของแม่ลูบลงบนแผ่นหลังเขาเบาๆ ร้องไห้ได้ก็ร้องไม่ต้องอายแม่ คนที่รักเราไม่ได้อยู่แค่ในความทรงจำแต่เขาอยู่ในใจเราเสมอ และเราก็ยังต้องมีชีวิตต่อไป โตแตรซุกหน้าลงกับไหล่ของแม่เขาไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้อยู่นานแค่ไหนรู้แค่ว่ากอดของแม่เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกในเวลานี้ ไม่มีคำพูดใดที่ต้องการ ไม่มีคำปลอบโยนหวานหู มีเพียงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจนทำให้หัวใจของเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวไปมากกว่าที่เป็นอยู่ เขาอยากก้าวผ่านมันไปจริงๆนะแต่ตอนนี้ขอให้เขาได้ร้องไห้ให้กับมันอีกสักครั้งเถอะ โตนแตร โตน น้อง อ่ะโอเคโอเคครับพี่ไปครับ เสียงของหนานไกลเรียกสติของเขาให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน หนานไกลกำลังยิ้มกว้างดีใจกับคำตอบที่ได้รับ แม้จะยังไม่รู้ว่าการพาโตนแตรไปไหนมาไหนจะช่วยอะไรได้มากหรือน้อย แต่เขารู้แค่เพียงว่าถ้าปล่อยให้โตนแตรอยู่แบบนี้อีกต่อไป โตนแตรคนที่ทำให้หนานไกลรักทั้งหมดของหัวใจ และรู้จักมาตลอดทั้งชีวิตอาจจะหายไปจากกันเลยจริงๆโตนแตรนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของหนานไกล ปล่อยให้ลมอบอ้าวพัดผ่านร่างกายไปตลอดทางที่พวกเขาขี่ออกจากบ้าน เสียงเครื่องยนต์ดังก้องไปตามถนนที่ลัดเลาะผ่านชุมชน ก่อนจะค่อยๆแผ่วลงเมื่อพวกเราเลี้ยวเข้ามายังลานกว้างหน้าบ้านไม้หลังเก่า อาคารนี้ตั้งอยู่ในบริเวณสวนรุกขชาติเชตวัน ริมแม่น้ำยม เป็นบ้านไม้สองชั้นสีเขียวตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า โครงสร้างไม้สักเก่าผสมผสานกับสถาปัตยกรรมต่างชาติ บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองในอดีต หน้าต่างสูงโปร่งที่มีซุ้มโอบโค้งบันไดไม้ทอดยาวขึ้นไปสู่ระเบียงที่ยังคงมีร่องรอยของวันวาน ทุกอย่างเงียบสงบ ได้ยินเสียงนกหลากชนิดร้องแข่งกันดังไปรอบบริเวณบ้าน ทำให้บรรยากาศดูเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้ตั้งแต่อดีต เรามาทำอะไรที่นี่เหรอพี่ ตนแตรถามขณะก้าวลงจากรถ ดวงตากลมมองไปรอบๆอย่างสำรวจ แม้จะเคยได้ยินชื่อบ้านหลังนี้มาก่อนแต่เขากลับไม่เคยเข้ามาสัมผัสมันจริงๆเลยสักครั้ง พี่อยากให้น้องได้เปลี่ยนบรรยากาศ นานไกลถอดหมวกกันน็อกออกแขวนไว้กับกระจกรถ แล้วยื่นมือไปรับของโตนแตรมาแขวนไว้ที่กระจกอีกข้าง เมื่อก่อนที่นี่เป็นสำนักงานของบริษัททำไม้สักใหญ่ พวกฝรั่งเคยมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ โตนแตรพยักหน้ารับฟังเงียบๆ ก็จะเดินตามหนานไกลขึ้นบันไดไม้เก่า แต่ละย่างก้าวของเขาส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตคล้ายเสียงกระซิบจากอดีต ที่นี่ดูเหมือนเคยรุ่งเรืองเนอะ โตนแตรเอ่ยขึ้นมองไปยังพื้นที่รอบๆที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นลานเก็บไม้และลานรถไฟที่ใช้ขนส่งไม้สักออกจากเมืองแพร่ แต่สุดท้ายก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในความทรงจำ ก็เหมือนบางคนเนาะ หนานไกลว่าเบาๆ พลางปลายตามองคนข้างตัว โตแตรไม่ได้ตอบอะไร เขาเพียงแค่ยิ้มจาง ก็จะเดินไปหยุดตรงระเบียงบ้าน ดวงตาจับจ้องไปยังภาพเบื้องหน้าที่มีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ล้อมรอบ บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีต เช่นเดียวกับเขา ที่ยังคงจมอยู่กับเรื่องราวของใครบางคนที่จากไปแล้ว มานี่ หนานไกลพูดขึ้น เขาเดินไปนั่งยังมุมหนึ่งของม้านั่งระเบียง ก็จะยื่นถุงขนมในมือไปให้ พี่ซื้อขนมปังสังขยามา โตนแตรเดินไปนั่งลงไม่ห่างกัน หนานไกลยื่นขนมให้ เขารับมันมาถือไว้ในมือ กัดไปหนึ่งคำโดยไม่พูดอะไร หนานไกลมองอีกฝ่ายกินเงียบๆ ก็จะอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นเช็ดมุมปากของโตนแตรที่เปื้อนสังขยาให้อย่างที่ทำอยู่เป็นประจำ กินยังไงให้มันเลอะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ โตนแตรชะงักไปเล็กน้อย ขณะที่หนานไกลยังคงเช็ดริมฝีปากของเขาอย่างเบามือ ก่อนที่โตนแตรจะทันตั้งตัว หนานไกลก็ก้มลงมาจูบเขา สัมผัสนั้นสั้นและฉับพลัน ราวกับสายลมที่พัดผ่านไปเพียงแค่ชั่ววินาที โตนแตรเบิกตากว้าง ก็จะผละออกมาเล็กน้อย พี่ เออ พี่ขอโทษ หนานไกลเอ่ยเสียงแผ่ว คล้ายรู้ตัวดีว่าเพิ่งทำอะไรลงไป พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้น้องรู้สึกแย่ แต่พี่ห้ามตัวเองไม่ได้ ทว่าสีหน้าของหนานไกลไม่ได้มีเพียงแค่ความรู้สึกผิดเท่านั้น โตนแตรเห็นบางสิ่งที่ฉายชัดในแววตาคู่นั้น ความรักและความเจ็บปวด โตนแตรนิ่งไปครู่หนึ่ง ก็จะเป็นฝ่ายขยับตัวเข้าไปกอดหนานไกลแทน ไม่เป็นไรครับพี่ น้องก็ขอโทษ เสียงคนพูดแผ่วเบา ขอโทษที่คิดกับพี่เกินไปกว่านี้ไม่ได้ เขาหยุดไปครู่หนึ่ง อยากต้องการพ่นลมหายใจหนักหน่วงทิ้ง ก่อนจะพูดต่อ เราโตมาด้วยกัน มันใกล้กันเกินไปพี่ ชีวิตน้องนอกจากแม่แล้ว น้องก็มีแค่พี่ พี่เป็นพี่ที่แสนดีของน้อง น้องคิดไปอย่างอื่นไม่ได้เลย หนานไกลหลับตาลงด้วยหัวใจที่แตกละเอียดยิ่งไปกว่าเดิม เขาแทบจะร้องไห้ออกมาในเวลานี้ แต่ก็ต้องบังคับตัวเองให้กลืนก้อนความทรมานลงไปในก้นบึ้งของหัวใจ คนอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า เม้มปากแน่นร่วมนาที ก็จะฝืนยิ้มบางออกมา พี่รู้คำตอบอยู่แล้ว แต่พี่ก็อยากได้ยินจากปากของน้องอยู่ดี ว่าพี่ยังพอมีหวังไหม เขาหัวเราะเบาๆ ทั้งที่เสียงสั่นจนปิดไม่อยู่ ตอนนี้ พี่เข้าใจแล้วว่ามันไม่เคยมีหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หนานไกลคลายอ้อมกอด ก่อนจะหันไปหยิบอะไรบางอย่างจากกระเป๋าผ้า มันคือตุ๊กตาไม้ตัวเล็ก สวัสดีครับผมชื่อว่าแข็งจดครับ โตนแตรมองตุ๊กตาไม้ในมือของหนานไกลเขาสัมผัสได้ถึงความตั้งใจที่ถูกบรรจงแกะสลักลงไปบนเนื้อไม้ทุกจุด ถ้าพี่หนานไกลอยู่ข้างๆโตนแตรไม่ได้ งั้นขอให้ผมได้อยู่ข้างๆแทนนะครับ หนานไกลยื่นมันให้หลังจากที่แซงดัดเสียงประหนึ่งเป็นตุ๊กตาตัวนั้น หัวใจของเขายังคงปวดหนึบคล้ายมีคนใช้กำปั้นทุบซ้ำเติมลงมาเรื่อยๆได้ไหมครับ อืม โตนแตรตอบรับก่อนยื่นมือไปหยิบตุ๊กตาแข็งจดมาถือไว้ นิ้วมือไล้ไปตามลวดลายของเนื้อไม้ที่แกะสลักออกมาเป็นรูปตุ๊กตาตัวเล็กซึ่งมีรอยยิ้มอบอุ่น น่ารัก โตนแตรเงยหน้ามองหนานไกล รอยยิ้มอ่อนแรงไม่ต่างกันประดับบนใบหน้าหม่น ในตาคู่คมคลอเอ่อด้วยหยาดน้ำใส ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณที่ทำเพื่อน้องขนาดนี้ ทั้งสองคนสวมกอดกันโตนแตรไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันหมายถึงอะไรกันแน่ เขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าความรู้สึกของตัวเองจริงๆเป็นแบบไหนแต่ที่แน่ๆนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นหนานไกลอ่อนแอขนาดนี้ และเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกผิดที่ทำให้หัวใจของใครบางคนต้องเจ็บ เหมือนกับที่ตัวเองกำลังเป็น ขอโทษ ขอโทษจริงๆหนานไกลขี่รถมาส่งโตนแตรที่หน้าบ้านโตนแตรลงจากรถโดยที่ในมือนั้นกำตุ๊กตาไม้ไว้แน่น แต่ก่อนที่เขาจะเดินขึ้นบันไดเสียงของหนานไกลก็ดังตามหลังมา โตนแตรฝันดีนะ โตนแตรหันกลับมาส่งยิ้มจางให้ ครับพี่ฝันดีนะครับ หนานไกลยืนมองแผ่นหลังของโตนแตรที่ค่อยๆเดินขึ้นบ้านไป เขาเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน ลมหายใจหนักๆถูกพ่นออกมาทีละน้อย พึมพำกับตัวเองด้วยความอ่อนล้า พี่รักน้องนะและจะรักแบบนี้ตลอดไป มันเป็นคำพูดที่มีเพียงเขาคนเดียวที่ได้ยิน คำพูดที่อีกคนไม่เคยอยากฟัง หนานไกลขี่รถออกห่างจากบ้านของโตนแตรด้วยใจที่ต้องการรักษา เขาปล่อยให้ลมพัดผ่านไปกับความรู้สึกที่เขาไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ อยากโทษที่ตัวเองช้าไป ช้าทั้งที่รู้มาตลอดว่ารักโตนแตรมากแค่ไหน แต่แล้วยังไงล่ะรักข้างเดียวจะมีประโยชน์อะไร ช่วงสายในวันเงียบเหงาของฤดูร้อนโตแตรนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้านช่วยแม่จำเนียนเตรียมของในแต่ละวัน มือลงแรงบดพริกแห้งในครกดินเงียบๆไม่มีเสียงพูดคุยอะไรดังออกมาระหว่างพวกเขา มีแค่เสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาอยู่หน้าบ้าน แม่จำเนียนก้มหน้าจัดผักสมุนไพรในกระจาด โตนแตรตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองไปโดยไม่ได้เอ่ยคุยเล่นเหมือนแต่ก่อน ช่วงนี้เขาพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด พยายามปล่อยวางทุกอย่างแต่ว่าความคิดถึงนั้นก็เป็นสิ่งที่สลัดทิ้งไม่ได้ง่ายๆไอ้น้อยโตนอยู่ไหมน้อง เสียงแหลมของพี่แมะดังลั่นมาจากรั้วบ้านโตนแตรเงยหน้าขึ้นมองเห็นพี่แมะเดินเข้ามาพร้อมกับกล่องพัสดุขนาดกลางในมือ อ้าวพี่สวัสดีจ้า วันนี้ไม่ได้ไปไหนเหรอ พี่แมะว่าพลางพนมมือไหว้แม่จำเนียน แม่จำเนียนเงยหน้าขึ้นจากงานในมือยิ้มบางๆรับไหว้ ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่บ้านนี่แหละแล้วมานี่มีอะไรล่ะ ก็นี่นะจ๊ะอันนี้พี่เอามาให้โตน พี่แมะพูดพลางยื่นพัสดุไปข้างหน้า โรงแรมฝากมาบอกว่ามาจากไต้หวันถึงทีเคใช่น้องโตนหรือเปล่าล่ะ ทีเค ชื่อนั้นทำให้โตนแตรถึงกับลืมหายใจไปชั่วขณะ มือกำสากตำพริกแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเขากระตุกวูบ ก่อนที่สายตาจะค่อยๆขยับเลื่อนไปมองกล่องพัสดุนั้น ภาพเงาสะท้อนของวิกเตอร์ในความทรงจำว่าผ่านเข้ามาโดยที่เขาไม่อาจควบคุมได้ วิกเตอร์งั้นเหรอ
สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้ ให้เสียงภาคโดยน้องไก่